งั้นงั้นถามถามพี่คิมหน่อยตรงนั้นในช่วงแรกๆไอ้ลงทุนเนี่ยที่ว่าเป็นการกู้คอนโดนะกู้อสังหาในช่วงแรกๆก่อนที่มันจะแตะตรงล้านหนึ่งเนี่ย
อืม อืมใช่ ครับ
ตอนนั้นทำไมถึงได้กระโดดเข้ามาอสังหาดีกว่า
ตอนนั้นเนี่ยเริ่มจากว่าผมได้ไปอ่านหนังสือนิตยสารญี่ปุ่นอันนึง
อืม
หนังสือหนังสือเขาบอกว่าโรงแรมที่เก่าที่สุดในโลกเลยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี
อ๋อเหรออืม
เป็นโรงแรมที่ส่งมากกว่า หกสิบ กว่ารุ่นแล้วมั้งประมาณนั้นนะครับ แล้วผมก็เฮ้ย แต่ถ้าจะทำ ไอ ที มาก่อนอ่ะผมเป็นเด็กคอมนะ แม่งเปลี่ยนไวมาก เมื่อก่อนผมเขียนโปรแกรม พี เอช พี เป็นแบบเขียนโปรแกรม
อืม
เว็บไซต์ ตอนหลังก็เริ่มมี Python เริ่มมีโปรแกรม Go มีอะไรไม่รู้อะแล้วมี library ใหม่ๆเฟี้ยวๆรวมถึง iOS ด้วยนั้นมีคนเริ่มเขียนในมือถือแล้ว พอเริ่มมีภาษาใหม่ๆรู้สึกว่าไม่มั่นคงละอาจจะหากลับด้านเลย เฮ้ยแล้วธุรกิจอะไรที่มั่นคงวะ
อืม
แล้วก็มองไม่กี่ตัวเห็นคนรวยลงทุนหุ้น คนรวยลงทุนอสังหา อสังหาได้เป็นหนึ่งในนั้น แล้วพอดีเจอในหนังสือได้พอดี โอ้โหหนึ่งพันสามร้อยปีอ่ะมันยังอยู่เลยเว้ย อนาคตสิบปียี่สิบปีก็คงยังอยู่แล้วมั้ง
อ๋อ
หรือว่าในอนาคตเรารู้สึกว่าคนไม่อยู่บ้านแล้วก็นึกไม่ออกเลยนะ
อืม
เราก็อสังหาเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดี และเป็นเกมที่คนรวยเขาเล่นกัน